130 กว่าปีนะครับ และอยู่ location นี้ที่เดิม ขอบคุณทุกคนที่แนะนำมานะ ทุกคนบอกว่ามานิวยอร์กจะพลาดร้านนี้ไม่ได้ ใครดูอยู่ตอนนี้นะฮะ และหิวผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นี่ผมจัดเต็มจริงๆ
ไปเกือบทุกประเทศก็ทานมิชลินกันเกือบทุกประเทศ อันเนี้ยมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมาก
Egg Benedict ครับ อาหารเช้าสุดคลาสสิก มันอร่อยทุกอย่างจนแบบห้ามไม่ได้จริงๆนะฮะ อร่อยทุกอย่างการันตีจริงๆร้านนี้อ่ะถ้าเทียบกับพวกมิชลิน 2 ดาว 3 ดาวเนี่ย โอ้ย ร้านนี้คือกินอิ่มขนาดนี้ ราคาขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นละกันว่าจะเท่าไหร่ และตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงร้านที่ถือว่าเป็นมิชลินชื่อดังที่สุดร้านหนึ่งของนิวยอร์กนะฮะ ร้านนี้คือ Jean-Georges นะครับ เคยได้มิชลิน 3 ดาว แต่ปัจจุบันตอนนี้มี 2 ดาวประดับอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นร้านจองยากมาก ถ้าช่วงปกติเนี่ยต้องมีเวลาประมาณสักเดือน 2 เดือน 3 เดือน ถึงจะจองได้ แต่เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้นะฮะ นักท่องเที่ยวในนิวยอร์กแทบจะไม่มีเลย โอ้โห ต้องบอกว่าฟลุกมากที่จองได้นะฮะ แล้วเราก็ได้เวลาที่ 5 โมงครึ่งวันนี้นะครับ เรามาถึงแล้วที่Jean-Georges ไปดูกันว่าอาหารฝรั่งเศสนะครับ ระดับมิชลิน top top ของนิวยอร์กจะเป็นอย่างไรกับมื้อวันนี้ ไปดูกัน นี่คือคัมภีร์ wine list นะฮะ <laughs> มาเป็นคัมภีร์เลยไง เมนูนะครับของร้านนี้Jean-Georges นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น 3 เมนูแบบนี้นะครับ มี 3 คอร์สให้เลือกคอร์สแบบ 6 คอร์สเมนู 10 คอร์สเมนู แล้วก็ 6 คอร์สแบบ vegetarian นะครับ หรือว่ามังสวิรัตินั่นเองนะฮะ ซึ่งเราตัดไปเราเหลือ 2 คอร์สนี้ ถ้าให้เลือกแล้วเนี่ย 238 กับ 298 ต่างกันตั้ง 4 คอร์ส ต้องไปเต็มอยู่แล้วฮะ 298 ครับผม น้ำที่นี่ก็จะให้เลือกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำขวดที่สวยมาก มาแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราเริ่มกันที่ขนมปังนะครับ
เขาเรียกเยอะมาก
คือต้องบอกว่า sourdough ดีมาก ดีจริงๆ ใครชอบกิน sourdough นะ มันนุ่มละมุนลิ้นสุดๆอ่ะ แล้วก็เนยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องทำเองทั้งหมดนะครับ เริ่มเปิดคอร์สนะฮะ ก็จะเป็นเรียกว่า amuse-bouche ครับ ก็จะเป็นคำเล็กๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นข้าว แล้วข้างบนก็เป็นไอ้ผักที่ชื่อว่า rhubarb เนี่ยนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยซุปที่เป็น green pea นะฮะ ก็จะเป็นซุปจากถั่วนะครับ แล้วก็ black pepper อยู่ตรงกลางเห็นไหมโดยวันนี้นะฮะ ในคอร์สของผมก็จะเป็นเหมือน wine pairing นะครับ ให้เขา pair ให้ แล้วก็มานี่นะฮะ egg toast จะเป็น caviar and herb ซึ่งตรงนี้นะฮะเขาทำเป็นเหมือนขนมปังปิ้งกับไข่แดง นี่อธิบาย basic แบบนี้นะฮะ และข้างบนก็จะเป็นคาเวียร์ซึ่งใช้ Golden Oscietra นะครับ จากทะเลแคสเปียน น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก คาเวียร์คำนี้ให้เท่าไหร่
10เต็มจะดีกว่านี้นะคะ ถ้าคาเวียร์เป็นของโอมากาเนะเป็นไง เนาะ
อร่อยมาก และคำเนี้ยเขาบอกว่าต้องต่อกัน นี่มาไดนะครับ ปลาเนื้อขาว ซึ่งนี่เป็นมาไดจากญี่ปุ่นนะครับ
สดมาก สด
อร่อยมาก เป็น Yellowfin Tuna นะครับ จากฮาวาย นี่ แล้วก็ซอสนะครับ ก็จะแบบมีความเปรี้ยวๆ แล้วก็มี chili เผ็ดนิดๆนะ บอกเลยว่าต้องคลุกเคล้าเข้ากัน มันโดนสุดๆจริง
อร่อยนะ คือเอาจริงๆนะคะ ขอพูดจากประสบการณ์ที่ทานมิชลินมาก็หลายประเทศนะ กับสามีเนี่ย ไปเกือบทุกประเทศก็ทานมิชลินกันเกือบทุกประเทศ อันเนี้ยมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมาก งงมากว่าตอนนี้ฉันทานมิชลินอยู่ที่ไหน
อยู่นิวยอร์กร้านอาหารฝรั่งเศส
ใช่ แต่ว่าแบบมีความเป็นปลาดิบอะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก
ว้าว นี่นะฮะฟัวกรานะฮะ เสิร์ฟกับลิ้นจี่ และลิ้นจี่มาจากประเทศไทย นี่ลิ้นจี่จากเมืองไทยจริง ๆ นี่นะฮะปลา halibut นะฮะ halibut ก็จะเป็นปลาแบบตระกูลพวก snowfish ปลาหิมะตระกูลนั้นนะฮะ
Okay.
มื้อนี้มิชลินนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นมิชลินที่จริงๆก็ถือว่าดีมากๆนะ เป็นอาหารฝรั่งเศส แล้วก็ทำสไตล์แบบฟิวชั่น มีความเป็น Japanese หรือว่าญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคอร์สวันนี้ แต่ก็ต้องบอกนะว่าชอบมากๆ หลายๆคอร์สคือทานง่าย แล้วก็ถูกปากพวกเราซึ่งเป็นเอเชียนะ รีบจองปกติจองหลายเดือนมาก ปกติจองหลายเดือนมากนะฮะ แต่ช่วงนี้คือบอกเลยว่าช่วงกอบโกย ช่วงกอบโกยต้องรีบจองนะครับ เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปไปดูกันว่า ร้านเด็ดนิวยอร์กมีอะไรรอเราอีก ไป และแน่นอนนะครับอีกหนึ่งร้านที่บอกเลยครับว่าห้ามพลาด แน่นอนว่านิวยอร์กนะครับขึ้นชื่อที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะสเต็กครับผมนิวยอร์กสเต็กเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อที่สุด และหนึ่งร้านนะครับที่อยู่ใน list พอมีคนรู้ว่าผมจะมานิวยอร์กทุกคนส่งมา มีร้านนี้อยู่ใน list ทุกคนนะครับคือ Peter Luger เราข้ามจากแมนฮัตตันมาอยู่ที่ฝั่งของบรุกลินนะครับ ร้านนี้ผมบอกเลยว่าจองยากมากๆ แต่เหมือนเดิมครับผมเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์ที่นักท่องเที่ยวยังไม่มานิวยอร์กและมีวันว่างให้เราได้จองแบบโชคดีนะฮะวันนี้ก็เลยมานะครับมาเร็วนิดหนึ่งสำหรับดินเนอร์ก็คือได้เวลา 5:45 นะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าโชคดีขนาดนี้แล้วไปลุยกันดีกว่ากับร้านสเต็กที่ดีที่สุดของนิวยอร์ก Peter Luger ครับ และร้านนี้นะฮะเชื่อไหมว่าเปิดตั้งแต่ 1887 นะฮะ 130 กว่าปีนะครับ และอยู่ location นี้ที่เดิม นี่คือ original สุดๆ ของสเต็กของนิวยอร์กฮะ ซึ่งร้านนี้นะฮะ ก็จะมีทั้งโซน outdoor indoor แล้วก็โซนของบาร์โอ้โหต้องบอกว่าคนเยอะจริง ๆ นี่คือต้องบอกว่าโชคดีมาก ๆ นะที่เราได้เวลาจองนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนต่อคิวกันเยอะมหาศาลเลย และในที่สุดนะฮะโต๊ะที่เราจองไว้ก็ได้เป็นโต๊ะ นี้นะครับ outdoor กับอากาศตอนนี้ 8 องศานะครับ โอ้ยสงสารภรรยาเลย แต่ยังโชคดีนะครับที่เรามีฮีตเตอร์อยู่บนนี้ น้องต้องยืนขึ้นแล้วเอามือผิงไฟ อยู่ดีๆนิวยอร์กก็หนาวนะฮะ วันก่อน 28 วันนี้อยู่ดีๆ เหลือ 8 องศา แถมฝนตกด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Peter Luger จะเด็ดแค่ไหน ตอนนี้สงสารเมีย โอ้เมียจ๋า
ตอนที่จองอะค่ะ รุ่นน้องก็หวังดี เพราะว่ามันอากาศดีทุกวันใช่ไหมคะ แต่วันนี้กับเมื่อวานอะฝนตก แล้วตอนเนี้ย8 องศาแล้วนั่งข้างนอก จะตาย หนาวมาก
วันนี้นะครับเราได้ตัวนี้ The Prisoner นะฮะ Napa Valley ตัวนี้เครื่องดื่มนะครับ ราคาก็คือแบบสมเหตุสมผลนะครับ ไม่แปลกที่ได้มิชลินนะครับ ต้องดูว่าสเต็กจะเด็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่า และนี่นะฮะมาถึงเขาก็จะเสิร์ฟด้วยขนมปังนะครับทำสดๆที่นี่ ว้าว ผมเชื่อว่าอันนี้คุณจะชอบมากครับคุณมิวกี้ โอ้ และเราเริ่มกันนะฮะที่ appetizer อีกหนึ่งเมนูที่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะ ก็คือ เบคอนที่หั่นแบบหนานะฮะ เป็น thick bacon ของ Peter Luger เมนูสุดคลาสสิก นี่ appetizer นะฮะ ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็กุ้งกับซอสค็อกเทล
กุ้งจัมโบ้
แล้วก็สลัด และนี่คือสเต็กนะฮะที่สุดนะฮะ ว้าว โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่ามันหอมมาก หอมแบบไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหดูดิ
โอ้
โอ้โห
เหมือนของปลอมเลยเนาะที่มันแบบ
ดูดิ
อย่างนี้นั่นน่ะ
เนี่ย ดูดิ นี่คือ medium rare ของแท้นะเนี่ย กรอบข้างนอก แล้วแบบมันคือแบบมีความ rare ข้างในอ่ะ ผมไม่เติมซอส ผมไม่เติมเกลือ ผมไม่เติมพริกไทยอะไรเลย
ที่สุด
ส่วนใครที่ไม่กินเนื้อนะครับ ที่นี่ไม่มีไก่แล้วก็ไม่มี pork chop นะครับ ไม่เหมือนร้านสเต็กที่เมืองไทยนะ
ใช
จะต้องมีไก่หรือว่ามีหมูที่นี่ไม่มีนะครับ
่
ก็จะเป็นปลาไปเลย ซึ่งนี่คือ Dover sole มีให้เลือก 2 เมนูนะครับ Dover sole กับแซลมอน ซึ่งผมบอกเลยว่าต้องเป็น Dover sole อร่อยจริงนะ
ทำซอส
นี่ Peter Luger นะฮะ สุดยอดของสเต็กนิวยอร์ก130 กว่าปี
คืออร่อยจริงๆใช่ไหม
สุดแล้ว ดูดิ ขอบคุณทุกคนที่แนะนำมานะ ทุกคนบอกว่ามานิวยอร์กจะพลาดร้านนี้ไม่ได้ เป็นตายต้องมา โดนจริงๆ นี่นะฮะ นี่ขนาดว่าเราสั่ง 3 คนนะฮะ ตอนนี้ยังพยายามไปกันต่อนะฮะ ยกเลยแล้วกัน โอ้โห แนะนำนะครับมา 4 สั่ง 3 มา 5 สั่ง 4 ก็พอนะฮะ เพราะมันใหญ่มาก for three เนี่ยประมาณกิโลครึ่ง Peter Luger I love you และร้านนี้นะฮะ บอกเลยว่าต้องเตรียมเงินสดนะครับ cash only นะครับผม หรือว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเดบิตได้หรือเปล่านะครับ หรือถ้าอยากจะจ่าย credit card จริงๆ นี่เขามี credit card ของตัวเองให้ apply credit card ได้ Peter Luger มี credit card โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า มื้อนี้จะจบที่เท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าราคาไม่ได้โหดร้ายอ่ะถ้าเทียบกับพวกมิชลิน 2 ดาว 3 ดาวเนี่ย โอ้ย ร้านนี้คือกินอิ่มขนาดนี้ ราคาขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันว่าจะเท่าไหร่ ทั้งหมดนะครับ นี่มื้อนี้ก็คือ 561 แล้วก็อันนี้นะครับก็จะต้องบวกทิปไปก็ประมาณนี้ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 681 คูณ 33 แล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมกับมื้อนี้ที่บอกเลยว่าเต็มที่มากๆ กินทุกอย่างเกลี้ยงหมดครับผม ปิดท้ายคลิปนี้นะฮะ กับร้านนี้แล้วกันนะครับ The Smith นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้านะครับ เราตื่นเช้ามานะครับ เพื่อที่จะมากิน breakfast สไตล์นิวยอร์กนะครับผมก่อนที่จะกลับเมืองไทย นี่คือ The Smith นะครับ ร้านที่ต้องบอกว่าสวยมากแล้วก็ดังมากๆนะครับ โดยเฉพาะการเสิร์ฟอาหารเช้าของเขา ซึ่งร้านนี้นะฮะ แนะนำมาโดยคุณออน Butcher King Burger นะเบอร์เกอร์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่เคยทำคลิปไปแล้วนะฮะคุณออนบอกว่าอาหารเช้าต้องมาร้านนี้นะ ซึ่งร้านนี้นะฮะก็จะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor แต่วันนี้อากาศหนาวอีกแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นวันฝนตกซะด้วย เพราะฉะนั้นขอ indoor แล้วกัน และเดี๋ยวดูนะ indoor นี่สวยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราเลยต้องจัดนะครับผมกับอาหารเช้ากับร้านสวยๆ The Smith นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ นี่คือ The Smith นะฮะ นี่นะครับ ร้านนี่คือตกแต่งสวยมากจริง ๆ ครับ นี่คือบาร์ นี่คือเมนูของเครื่องดื่มแล้วก็ snack นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่เขาจัดเต็มกันตั้งแต่เช้านะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะฮะเป็นวันอาทิตย์ด้วย และนี่คือ French toast นะฮะ โอ้ อันนี้ Egg Benedict นะครับ เป็นเวอร์ชั่น sunny side ไข่ดาว นี่ ส่วนอันนี้นี่คือ Benedict แบบ origi นะฮะ original แน่นอนที่สุดนะฮะ ว่า Benedict นะครับ เราจะต้องยังไง ว้าว นี่ อีกข้างหนึ่ง ว้าว Egg Benedict ครับ อาหารเช้าสุดคลาสสิก นี่และนี่นะ เป็นแซลมอนกับอะโวคาโดแล้วก็เผ็ดนิด ๆ นะฮะ มาอยู่บนข้าวที่แบบกรอบ โอ้โห เฮ้ย อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก นี่ แล้วนี่คือของโปรดคุณมิลกี้นะฮะ เขาเรียกว่า shishito pepper นะฮะ ก็จะมากับ sea salt ดูก้อนเกลือ ดูก้อนเกลือ mac and cheese นี่ โอ้โห ใครดูอยู่ตอนนี้นะฮะ และหิวผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นี่ผมจัดเต็มจริง ๆ นี่และ scramble egg กับเบคอน ว้าว และนี่นะคือ shrimp and grits นะฮะ ก็จะเป็นอาหารที่คนที่นี่ชอบกันมากนะครับ เป็นกุ้งนะครับ แล้วข้างในก็เป็นเหมือนมันฝรั่งนะครับ กับครีม แล้วก็มีไข่ด้วย ส่วนข้างบนเนี่ยที่เห็นกรอบๆเนี่ยก็เป็นมันฝรั่งนะครับ อบกรอบ ว้าว ตอนนี้นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะคืออาหารตอนนี้ล้นมากนะครับ <laughs> มันอร่อยทุกอย่างจนแบบห้ามไม่ได้จริงๆนะฮะ อร่อยทุกอย่างการันตีจริงๆร้านนี้ บอกเลยนะครับว่าเป็นอาหารเช้าที่ถ้ามานิวยอร์กนะฮะห้ามพลาดจริงๆกับ The Smith นะครับ จริงๆทั้ง 3 ร้านบอกเลยว่าดีมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะเรามาในช่วงที่นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ เราก็เลยมีโอกาสได้มาทั้ง 3 ร้านแล้วก็จองได้นะ ซึ่งถือว่าโชคดีมากสำหรับทริปนี้นะฮะ ได้กินของอร่อยๆนะครับ แบบที่ไม่ต้องจองนาน อย่างเช่นบางร้านเนี่ยจริงๆต้องจองเป็นเดือนหรือ 2 เดือน 3 เดือนนะฮะ แต่มาทริปนี้จองแบบด่วนๆ 3 วัน 5 วันได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ หรือว่าหิวจนตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ตั้ง subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะกับแดนเนรมิตนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยๆ เจาะลึกกันแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ต้องติดตามนะ วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์นะ ไปแล้ว สวัสดีครับ